เป็นโอกาสดีที่เราจะสวัสดีปีใหม่
ค่ะ
นะครับผมในเทศกาลสงกรานต์ของไทยบ้านเรา
อ่า
นะครับผมอ่ะแล้วทีมงานเรา
ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะที่อยู่กับเราตลอด
อ่าเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับผมพี่เล็กนะครับผม
เชิญเลยนะคะอ่าเชิญเลยนะคะ
บอกได้เหรอ
เออนะคะก็เป็นโอกาสอันดีนะคะที่
ผู้ใหญ่ก่อนไหม
บอสบอสฝั่งนี้เลยค่ะ
บอสคนแรกก่อนบอสบอสทำก่อน
อ่านะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตจากบอสบิ๊กก่อนนะครับผม
ค่ะวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะคะในวันขึ้นปีใหม่ไทยนะคะที่ที่จะได้รดน้ำดำหัวนะคะทั้งสวัสดีปีใหม่ทั้งอวยพรนะคะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ของเราที่ร่วมสนับสนุนแล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมาโดยตลอดนะคะโดยเฉพาะพี่เล็กแบนโซนะคะโอ้ยขอบคุณที่เอ็นดูโตเกียวมิวสิกแล้วก็เอ็นดูศิลปินของเราด้วยนะคะค่ะ
แล้วก็บอสด้วยนะคะโอเคบอสก็ขอทะลุร้อยล้าน เดือนนี้นะคะ เดือนนี้ร้อยล้านเลย
ค่ะขอให้ยอดขายปังๆทั้งแบรนด์โซรวมไปถึงนะคะค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะจ้างงานหลายๆคนหลายๆเอาคันมากค่ะแม่คันมาอ่าไปต่อเลยไปอ่ะถือไว้อันนี้ก็ได้ว่าต้องขอแก้วอีกได้ปะค่ะขอแก้วอีกแน่เออเออนะคะปังๆดังๆกันทุกคนนะคะสำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกรวมไปถึงแบรนด์โซของเราด้วยนะคะมือนี้นะคะกะให้การสนับสนุนอย่างสูงมากๆนะคะกับพี่เล็กแบนโซของเรานะคะหลายคนอาจจะได้ยินพี่เล็กแบนโซพี่เล็กแบนโซนี่แหละค่ะไม่ค่อยออกกล้องนะคะวันนี้บังคับนะคะวันนี้เรียนเชิญบังคับนะคะให้ได้เห็นหน้าค่าตากันนะคะเออนะคะก็เป็นอีกมือหนึ่งมือดีของเฮานะคะที่มือนี้ได้อ่าใกล้ๆกับวันสงกรานต์วันสงกรานต์ถึงวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะคะจะผ่านมาแล้วนะคะก็ยังมีวันนี้ที่เราได้กันละระลึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่ระลึกถึงผู้มีพระคุณนะคะเออบ่ว่าเพิ่นสิอายุเท่าใดบ่ว่าเพิ่นสิเป็นไผมาแต่ไสเนาะเพิ่นก็มีบุญมีคุณพาเราทำการทำงานพาเรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกรวมไปถึงพี่เล็กแบนโซนะคะครูบิกกี้ด้วย คุณแม่ด้วยแม่ห้างหลังบ้านด้วยนะคะ แม่ห้างหลังบ้านนี่มาเป็นทีมนะคะวันนี้ อีกและอีกหลายๆคนนะคะ ที่วันนี้อาจจะไม่ได้มานะคะ ที่สปปลาวกับเรานะคะ แต่ว่า ก็ระลึกถึงทุกความช่วยเหลือทุกความสนับสนุนนะคะ รวมไปถึง ผู้สนับสนุนในทุกๆสินค้าทุกๆแบรนด์ด้วยนะคะ ที่สนับสนุนเข้ามาโดยตลอดนะคะบ่ว่าจะเป็นแบรนด์ใดบ่ว่าจะเป็น บุคคลใดนะคะ ที่เคยผ่าน ผ่านร่วมกิจกรรมผ่านร่วมเอ่อ งานนะคะ กับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกทุกคนคือฟันเฟือง ที่สำคัญนะคะ ที่ นำพาโตเกียวมามิวสิกมาถึงวันนี้ ปีกว่าแล้วนะคะ แล้วก็จะอยู่ต่อต่อไปเรื่อยๆ รวมไปถึงวันนี้นะคะ เป็นวันดี พี่เล็กบอกแล้วว่า ต่อสัญญา ขอต่อสัญญากับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอย่างเป็นทางการนะคะ ก็เป็น อีกหนึ่งภาพบรรยากาศ เฮาอยู่ขอนแก่นกับบ่ได้มีเวลาเนาะอยู่ค่ายกับบ่ได้มีเวลาอ่ารดน้ำดำหัวนะคะสำหรับอ่า ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารนะคะค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก รวมไปถึงพี่เล็กแบนโซนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งภาพบรรยากาศนะคะ ขอให้อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ มีสมาชิก ขึ้นมาเยอะๆ แต่อย่าหายไป เอา <laughs> อืม เออโอโอติ เออ นะคะ ก็ขอให้ ให้ร่ำให้รวย ให้อยู่ดีไม่แห้ง สุขภาพ โอ้ย กาซิดาอัน ออกไม่กับบ่ขึ้นนะนะ มันคำดามันแห้งอยู่ในสมองว่าหันเย็บสมุยสนอก <laughs> บักอันนี้เขาคนหนึ่ง นะคะ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะ นะคะ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ อบอุ่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกรวมไปถึงผู้สนับสนุนใจดีของเราอย่าง แบรนด์โซเราด้วยนะคะ ครูบิกกี้ด้วย เขียนบทเขียนอย่างกะให้อายุยืน เขียนไปหลายๆเรื่องอย่าฝ่าเขียนอัน หน่อยเรื่อง เขียนไปหลายๆเรื่อง ไม่ต้องกับอยู่ส่วนไปก่อน หาศาสตร์วัดหาอันธรรมาสก่อน นะคะอย่าฝ่าอัน ไปใส่นะคะ เออ รวมไปถึงแม่ตะโปนนะคะ แม่แซมมี่ด้วยนะคะป๊าด สาม พังสามเชือกนะคะ เรียงกันเลยนะคะ เอาร่วมมาเลย <laughs> ด้วยรักและเคารพนะนี่ด้วยรักและเคารพนะคะอ่ะไม่เป็นไรนะคะก็เป็นอีกภาพหนึ่งภาพบรรยากาศนะคะให้นี่ล่ะเพื่อนว่าเป็นเป็นความทรงจำดีๆเวลามีอย่างถูกของมองใจกันเวลามีอย่างบ่พอใจกันให้นึกฮอดแต่เรื่องดีๆบ่แม่นบ่แม่นนึกแตะคำจมคำด่าบ่แม่นนึกแตะคำปล่อยคำนั่นบอกไผนี่ปล่อยไปกับบ่แม่นว่าปล่อยเอาซะแก้ใจสูบ่เฮ็ดผิดกับบ่มีไผปล่อยสูคันสูเฮ็ดดีมีแต่ว่าเลิศเลิศเลิศหรือว่าปล่อยปล่อยแต่เอากับประกาศแล้วเพิ่นให้เป็นพิธีกรกะยามันเงียบโอ้ยไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากค่ะโอ้ยนะคะก็ให้อยู่แบบนี้กันไปนะคะมีสืบทอดลูกหลานแพร่ออกมาหลายๆนะคะเออแม่คิงมาแม่แม่แม่คิงมาอ๋อแม่คิงอยู่หัวแล้วนะคะเออนะคะเขาหังบอดีอยู่แม่อะไรอันบอบี้หรือได้รุ่นนั้นค่ะคำคูณนะคะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ แม่ดี
ลูกก็เป็นลูกคำลูกคูณ
เฮ็ดอีหยังบ่ดีก็บอกก็สอนอย่าด่าดูหลายเด็กหน่อยมันสิย้าน
เอ อเอา สิอันนี้กันเออ
ขอบคุณที่คอยบอกคอยเตือนคอยสอนนะคะ
อุ้ย โอ้ยอีนี่ก็ได้กูคือเท่าแท้
แข็งแรงเฮงๆรวยๆปัง
จ้า
คลอดไวๆนะคะแม่
อย่าหดน้ำอันแม่ไรเด้ออันลูกในท้องแม่สิเป็นแนวอื่นประจำเดือนบ่มาเก้าเดือนแล้วสงสัยจะมีลูก
บ่แม่นหลายปีแล้วบ่
เอาติจักโตผู้หรือโตแม่บุในท้องนี่ก็ได้
ดาโหลดหนูเป็นคนหยาบคนมึน
เออเอาขอโชคดีค่ะสุขุสุคนนั่นล่ะคันเป็นคนฮู้คันเป็นคนดีกับบ่ได้มีไผว่าอีหยังมีแต่เพิ่นสิสนับสนุนให้เจริญรุ่งเรืองมีแต่เพิ่นสิสนับสนุนให้คนฮักคนแพงหลายๆนะคะคันอันใดผิดอันใดพลาดนะคะตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีเอาจะเป็นอย่างนี้เป็นพระบ่เออเพิ่นกับบอกเพิ่นกับเตือนนะคะเตือนให้ได้ดีเตือนให้มีแต่คนหักคนแพงนั่นล่ะเพิ่นบ่ได้บอกให้ไปทางแนวบ่ดีสาธุเอาติยานมันเงียบเนาะ <laughs> จะรักษาหน้าที่ไม่กับอันอันนี้เนาะค่ะค่ะ ค่ะเออ บอกกับมีแต่แนวดีๆนะล่ะไม่
ให้พี่เดียวสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
เพื่อกะให้เพื่อกะจมแน่
ปังเจริญรุ่งเรืองนะครับอยู่กับพวก
ค่ะ ขอให้พี่เดี่ยวไม่ตับแข็งก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบโอ้โอ้ขอบคุณค่ะไม่อีห่ามึงโตแล้วเท่าไหร่นี่มึงมาสาดใส่ไม้ได้จากไหน ค่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ จ้า ค่ะ ฝาก เอฟ ซี สุขุสุคนนะคะให้ฮักแพงสุขุสุคนให้ฮักแพงน้องฮักแพงศิลปินฮักแพง อ่า แดนเซอร์ฮักแพงอ่าทีมงานเบื้องหลังฮาวสุขุสุคนนะคะทุกคนล้วนแล้วแต่หวังดีทุกคนล้วนแล้วแต่อยากทำให้องค์กรนี้ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนี้พัฒนาและดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะและที่สำคัญวันนี้ทริปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะหากขาด แบนโซของเราไปนะคะพี่เล็กแบนโซนั่นเองนะคะที่ทำให้เกิดทริปดีๆแบบนี้ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะมาให้อัน สุขุสุคนได้เห็นแล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆกันแบบนี้เด้อค่ะเด้อนะคะกะ กะขอให้อยู่กันไปนะคะบ่เป็นหยังหรอกค่ะอาจารย์โอ้ย หนูกับท่านได้เฒ่าปานนั้นหนูหังอันนี้ซื่อๆนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพบรรยากาศนะคะสำหรับ วันสงกรานต์ในเทศกาลสงกรานต์นะคะใน ปีนี้นั่นเองนะคะที่ ได้มีโอกาสนะคะมา พบปะวันนี้มาสงกรานต์ไกลถึงลาวเลยนะคะกะ ให้ทุกคนนะคะ โชคดีมีชัยคำคำคุ้นคูนลำลำรวยรวยนะคะโชคดีหมานเงินหมานทองหมานคำนะคะ เออ นะคะ สุขขีมันเสมอมันเครือเก่านะคะ สุขอย่าให้ได้ความไข่ให้ลังโฮมโอ้ บ่แมนเอาบักเป็นโอ้ฝนลิ้นเราเด้อจ้าเด้อโอ้เห็นเบาหลับเพิ่นหยาดมา จ้าโอ้ยอันนี้ก็สิบวชบ่ บักอันนี้ก็สิบวชแล้วอะล้มกาสาวภาขอให้บวชได้บุญหลายๆเด้อบักหลาคำแพงเออ บ่มีไผอยู่นี่เครียดคมให้ไผบ่มีไผอยู่นี่สร้างกันแปรตายบ่มีจักคนมีแต่อยากให้ได้ดีมีแต่อยากให้เลิศ ให้คนย่องว่าเลิศให้ทีมงานในงานกันเองย่องว่าเลิศ ให้ทีมงานข้างนอกย่องว่าเลิศนะคะ นะคะ สุดท้ายนี้นะคะอยากให้ โอ้ยอยากให้บอสบิ๊กฝากอะไรนะคะกับ เอฟ ซี หน่อยนะคะ
แม่
อ่าสุด สุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ โอ้ย เจริญรุ่งเรืองเด้อค่ะลำลำรวยๆหมันๆมีคนหักหลายๆเด้อค่ะเด้อโอ้ย ฉันคือคนเฒ่านี่ล่ะเออโอ้ย
อ่าขอบคุณพี่เดี่ยวนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ครับ ต่อให้เรามีเรื่องไม่ดีต่อกันหรือเราคิดแต่แล้วเราอยู่มาแต่แรกเรารู้ใจกันมากที่สุดไม่มีใครรู้จักนิสัยบอสเท่าพี่เดี่ยวแล้วเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ บอสพูดไม่ดีต่อพี่เดี่ยวต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ
ค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ อ่ะสุดท้ายฝนตกแล้วค่ะบอสเจ้าไหนกับฝากกับ เอฟ ซี นะคะ
เอาใส่ละ เอฟ ซี ใส่ละ เอฟ ซี อยู่นี่ตี
โอ้ยเออเอากูได้อาบน้ำซ้ำซะ
โอ้ยก็เลยบอก บอกกับบอสนี่ล่ะเฮาบอสได้ไปใส่ดอก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอออ้าวอย่าตาวริวังปุรามปุเรมเด้อ
โอ้โอ้ย สูตรสีใสอยู่เด้มืออื่นเศร้านี่ก็ได้ ขอบคุณค่ะ
อ้าวเฮาเหลืออีกอย่างนี่เฮาเหลืออีกอย่างนี่
เลือก
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงนะครับผมขออ่า สวัสดี เอฟ ซี ด้วยเนื่องในโอกาสนะครับผมวันสงกรานต์ขอให้ เอฟ ซี เฮามีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับผมเจอกันในวันที่ ยี่สิบแปด นี้ วันนี้ดีใจมากที่ได้มีโอกาสนะครับผมได้ มาที่ต่างแดนแล้วก็มาเจอความอบอุ่นที่นี่นะครับผมเป็นประสบการณ์อีกหนึ่งประสบการณ์ที่เราถือว่าเรามาที่นี่นะครับผมเราไม่ได้ทิ้งเปล่าไม่ได้มาแค่ทำงานไม่ได้แค่มาขายของแต่เรามาหาประสบการณ์หรือความรู้สึกดีๆในครั้งหนึ่งในชีวิตซึ่งแบบนี้มันหาไม่ได้ยากในวันนี้หรือข้างหน้าไม่รู้ไม่รู้ว่าจะมีแบบนี้อีกหรือเปล่าแต่วันนี้เราจะจดจำไปจนกว่าเราจะจดจำไม่ได้แล้วแต่คิดว่า เอฟ ซี ดูภาพวันนี้คงจะประทับใจ